สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับน้องบะหมี่ก็มีข่าวมาแถลง น้องบะหมี่ น้องบะหมี่ มี บางอย่างจะมาบอกนะครับ น้องบะหมี่มีเป็น subscribe แล้วนะน้องบะหมี่ทำ subscribe เป็นวิดีโอนะ ครับ เดี๋ยวน้องบะหมี่จะโชว์ให้ดูนะ เดี๋ยวน้องบะหมี่ขอเข้าไปแอปรูปภาพก่อน นะครับ นี่เลย
ก็อย่าลืม
กันนะครับ เดี๋ยวทุกคนรอฟังนะ
ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบะหมี่ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยติดคลิปพี่นิวด้วยนะครับติดคลิปพี่นิวด้วยนะ ทุกคนรู้จักพี่นิว Ava game ไหม นี่นะครับติดคลิปเขาด้วย <laughs> ติดคลิปเขาด้วย และถ้า สำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ พี่นิวนะคะยังไม่รู้จักพี่นิวหรือ พี่นิว Ava game นะยังไม่รู้จักเขานะเดี๋ยวน้องมีจะทิ้งลิงก์ช่องเขาให้แล้วไปติดตามกันได้นะครับ นะติดคลิปพี่นิวด้วยขำมากเลยนะครับ นะครับน้องบะหมี่ก็จะมาแจ้งเพียงแค่นี้เนาะ น้องบะหมี่มาแจ้งเพียงแค่นี้เนาะถ้าได้เสียงรบกวนขออภัยด้วยนะพอดีบ้านน้องบะหมี่ติดกับถนนใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าได้เสียงแมวก็ ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเสียงลมมันก็เป็นเสียง ลมเนาะเพราะว่านี่มัน 4:30 เลยเนาะ นะครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบะหมี่ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้น้องบะหมี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายนะ